ก็มาดูรถกันนะครับที่ห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ นอกจากจะได้ดูรถคันสวยๆนะครับ มีออปชั่นดีๆ แล้วก็ยังได้ชมความงามนะครับ ความสวยงามของผู้คนที่มาเดินนะครับในห้างโรบินสันแห่งนี้รวมถึงพริตตี้สาวสวยนะครับที่จะคอยแนะนำออปชั่นต่างๆของรถนะครับที่ โรบินสันไลฟ์สไตล์สุรินทร์นะครับงานก็จัดถึงโน่นเลยครับ วันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ ท่านที่อยู่ทางสุรินทร์หรือว่าอยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ศรีสะเกษอยู่บุรีรัมย์นะครับ อยากได้ รถสวยๆนะครับคันนี้ก็เป็น Toyota Fortuner ใหม่นะครับ รถสวยๆนะครับออปชั่นเท่ๆดีๆ ก็มานี่เลยครับ ที่ งานมอเตอร์โชว์ที่ห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับที่
ฟอร์ดทางนี้ก็ได้
สุรินทร์นะครับ